อีโซเก อีโซเก Lying good นะครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้แล้วก็กลับมาในครับในเกม PUBG กันอีกแล้วนะฮะวันนี้ก็เบื่อๆก็เลยต้องกลับมาพึ่ง PUBG อะนะ โอเค วันนี้จะสนุกแค่ไหน หาที่ลงกันก่อนครับ ชวบ ลงมาก็ได้เรื่อง ได้ยินเสียงเท้าแวบๆอยู่ตรงไหนนะ นั่นไง นั่นไง อีโซเก อีโซเก ปืนไม่พร้อมแต่ใจเราสู้ไง ไปทางนู้นไปทางนู้นแล้วทางนู้นแล้ว ลองสิ โชเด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  ไม่โดนสักลูก ไม่โดนเลยบ้าเอ้ย อยู่ไม่ได้อยู่ไม่ได้แล้ว let's go let's go หาฟาร์มของกันก่อนดีกว่า รู้สึกว่าเราจะยังไม่มีอะไรเลย นะครับ เดี๋ยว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 อย่าเพิ่งมายิงกันตอนนี้ ยังไม่พร้อม ยังไม่พร้อมเลย ว้าว โอเค ไปกันต่อครับทุกคน ขอฟาร์มของก่อน ทุกคนครับ ได้ยินเสียงปืนอีกแล้ว มัน ลายล้อมเรา ลายล้อมเราซะเหลือเกิน อืม นั่นไง นั่นไง อีโซ อีโซเก
Come on.
อีโซเก มาเป็นเหยื่อพี่อีกแล้วล่ะครับ อืม โอเค เพื่อนๆเป็นไงกันบ้างครับช่วงนี้ สบายดีกันไหมเอ่ย รับชมจากจังหวัดไหนก็ช่วยคอมเมนต์กันด้วยนะครับ โอเค ไปกันต่อดีกว่า อืมฮึ ได้ยินเสียง อืมจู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 ฮู จูฮูจูฮูจูฮู อ้อม อ้อมงานนี้ต้องอ้อม อ้อมก่อน อ้อมก่อน เอ้ย ไม่เจอ ไม่เจอว่ะ เอ้ยเสียวจริงๆเลย เสียวจริงๆเลย เดี๋ยวถอยก่อนถอยก่อน ไม่ได้จับนานแล้ว ไม่ได้จับนานแล้ว ไม่ได้เล่นนาน เสียวจริง อืม ไปเข้าไปดีกว่า ทุกคน ช่างเขาเหอะ ไปดีกว่าเราอะ นั่นไง ได้ยินเสียงปืน มาจากทางนู้น ขอเปลี่ยน scope ก่อน แต่ว่า scope เราก็เล็งได้ไม่เท่าไหร่เอง อืม เอ้ย แวบแวบ แวบแวบนั่นไง นั่นไงทุกคน โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยโซเก อือหือ ผมว่ามัน มันอยู่ไกลอยู่ทุกคนแล้ว scope เราไม่ถึงอ่ะ โอเค ปล่อยเข้าไปแล้วกัน
Two thousand years later.
มีอะไรบ้างครับ อุ๊ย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 สโคปสาม โอเค ไปกันต่อ มีอะไรให้พี่โดบ้างปะครับ อือฮึ เอ้ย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 เจออะไรแวบๆนะ ฮันนะ ฮันนะ คิดว่าจะหลบ คิดว่าจะหลบพี่พ้นหน่อยได้ยินเสียง หูพี่สุดยอดอยู่แล้ว บุกเลยดีป่ะ บุกเลยดีป่ะ เหมือนมันกำลังมา อืม เดี๋ยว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  นั่นไง นั่นไง อีโซอีโซเก อีโซเก
Come on.
ชิวจริงๆเลย มันชิวจริงๆเลย อืม คนมันยิงกันรอบบ้านเลย ผมว่าเรามาแคมป์ที่บ้านดีกว่าครับ คิดว่าถ้าออกไปนี่น่าจะแบบเจอเยอะไม่น้อยเลย เรามาเก็บพวกที่เข้าบ้านมาดีกว่า นั่นไง พูดยังไม่ทันขาดคำ ได้ยินเสียงอีกแล้ว มาจากทางไหนเลยทีนี้ อืม ใจเย็นนี่น้อง อีโซเก อีโซเก ว้า ไอ้บ้ามาทำไม ไม่ให้ซุ้มไม่เสียงแหลก มีกระตุก มีกระตุก บ้าไม่มีกระตุก ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร อ่าฮะ ผมว่ามันน่าจะอยู่ไม่ไกลเราเท่าไหร่ คิดว่าน่าจะอยู่ข้างๆบ้านนี่แหละมั้ง ได้ยินเสียงไม่ไกลมาก อืมฮึ ไม่กล้าออกไปเท่าไหร่ นั่นเนี่ยมันอยู่ไม่ไกลเรา มันกำลังทำแผลทุกคน ได้ยินเสียงเหมือนกำลังทำแผล อย่างนี้ก็ต้องบุกสิครับ let's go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  อยู่ตรงไหนจ๊ะ ได้มันยิงใคร มันยิงใคร มันกำลังยิงใครอยู่นั่นน่ะ Hello motherfucker นี่ไง
Come on.
วิ่ง วิ่ง ไอ้ใจ วิ่ง เมื่อกี้ เมื่อกี้เหมือนมีเสียงคนแบบ แวบๆมา แต่ว่าไม่แน่ใจว่าใช่หรือเปล่า เดี๋ยวขอเตรียมร่างกายให้พร้อมก่อน นั่นไง นั่นไง ว่าแล้ว ว่าแล้วเชีย ว่าแล้วเชีย ไม่พักหายใจหายคอกันเลยหรือ จะไม่พักหายใจหายคอกันเลยหรือ ว่าแต่อยู่ไหนเนี่ย อยู่ไหนแล้วเนี่ยเฮ้ยอย่าให้ลุ้นดิ เจอของไหมดี เจอของไหมดี นั่นไง นั่นไงเสียงเหมือนมาแล้ว
Hello, motherfucker.
ว้ายเฮ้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 ยตะบ้าเอ้ยมันอยู่ตรงนู้นทุกคนอยู่ตรงนู้น เดี๋ยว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  เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะมันหน่วงแปลกๆมันหน่วงแปลกๆขอเวลา ขอเวลาทำใจก่อน โอเค ทำใจให้แกร่งกล้า จากนั้นเราก็ ลุยครับ ลุยครับทุกคนครับลุยครับลุยครับฟูเฮ้ยเฮ้ย เท้าเท้าอย่างนี้ก็ชาร์จดิชาร์จดิรออะไรชาร์จดิชาร์จดิรออะไรสวัสดีฮาฟู สวัสดีฮาฟู โอ้โหนี่มัน วัยรุ่น FiveM ไหมเนี่ย เห็นแต่เท้า โธ่ผมว่าเราแคมป์ที่นี่มันมันเหมาะมากเลยทุกคนเพราะว่ามีเอ่อตัวหลงเข้ามาเยอะมาก <coughs> มีใครมาอีกไหมเนี่ยนั่นไงนั่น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 ไงนั่นไงว่าแล้ว เสียงมันแปลกๆเสียงมันเหมือนมีคนมา เสียงเหมือนมีคนมา อ๋อเสร็จไปอีกตัว บ้านกินคน <laughs> บ้านกินคนไหมเนี่ย อือหือมันเป็นบ้านกินคนใครเข้ามาคือแบบเดสบอลลี่ ฮ่าฮ่าฮ่า อีเซเก โอ้โหเยอะเลยเยอะเลย ตรงนู้นมีอะไรไหมเนี่ย อืมดูสิ โอเค เดี๋ยวขอลองลองปืนกันนี่ล่อตีนล่อตีน ล่อตีน ดักครับผมจะดักอยู่ตรง
A few moments later.
ทุกคนอย่ามา อย่ามาฮาฟ อย่ามาฮาฟอย่ามาฮาฟ อยู่ตรงไหนแล้วเนี่ยอยู่ตรงไหน นั่นนั่นนั่นไงนั่นไงฮัลโหล motherfucker ก็มาแบบเงียบเกิน อือหือเสร็จไปอีกราย ว้าว อืมไม่เอาเราไม่เอาชุดมันดีกว่า เราต้องเอาชุดเทพเราไว้ นี่ แต่ลืมทุกคนผมลืม ลืมดูวงไอ้ตัวบ้าเอ้ยวิ่ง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 ดิเอวิ่งวิ่ง โอ้ลืมลืมลืมเลยมัวแต่หืม มัวแต่ซุ่ม มัวแต่ซุ่มยิงคน ลืมดูวงเลยฮะ มีใครตามมาไหมเนี่ย โอเค ไปกันต่อไปกันต่อ let's go let's go let's go วิ่ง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  โอเค ผมว่าเราไป แคมป์อยู่บ้านนี้ดีกว่าแต่เหมือนมีรถมารถมารถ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 นั่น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  เจอแล้วเจอแล้ว ฮัลโหล motherfucker ยิงไม่ถนัดเลยมันวิ่งทำไมเนี่ย เฮ้ยโอ้โหโว้โว้ สวัสดีพี่ ใจเย็นใจเย็นเดี๋ยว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 ขอขึ้นที่สูงก่อน ขอขึ้นที่สูงก่อน อ่า ยุทธศาสตร์เราต้องได้เปรียบ อยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหน ดูซิกับบ้านเล็กอืมมันขึ้นรถ ไปเอา เอา เอาเฮ้ยมันไปแล้วโอ้ยติดกำแพงยังไม่โดน หัวร้อน ไอหัวร้อนไว้หัวร้อนไว้ บ้าจริงบ้าจริง ไม่เป็นไร ถือว่าปล่อยมันไปแล้วกัน ช่างเขา อุ้ยแต่วงอยู่ไกลอยู่นะเนี่ยเราต้องวิ่งแล้วครับ ลงเรือน้อยลอยวน ไปไสมาไสก็มีคนยิงกัน มันยิงกันทั่วเลยทุกคน ฝั่งนู้นฝั่งนู้นก็ได้ยินเสียง ใจเบาเราต้องใจเย็น ต้องใจเย็นเข้าไว้อิเดี๋ยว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  ฝั่งนู้นได้ยินเสียงครับทุกคน มีมีคนวิ่งด้วยมีคนวิ่งด้วยทุกคนเห็นป่ะเห็นป่ะ มันซุ่ม <laughs> เอ็งไม่เนียนเท่าเฮ้ยเอ็งไม่เนียนไม่เนียนเลยล่ะไม่เนียนเท่าพี่หรอกไม่ ไม่เนียนอ่าใช่ไม่เนียนเท่าพี่หรอก โอ้โห มันติดลิ้นคายลิ้นทิ้งดีไหมเนี่ย เราต้องหลอกล่อมัน ด้วยกวนด้วยกวน <laughs> ด้วยการขว้างระเบิดโอ้ ลิ้นเป็นไรเนี่ย นี่ นี่ ยุทธศาสตร์การต่อสู้ คิดทุกคนมันนึกว่า มันนึกว่าคนยิงกัน นั่นไงนั่นไงผมเห็นตัวมันแล้วเห็นตัวมันแล้วเห็นตัวมันแล้ว เห็นตัวเห็นตัวมันแล้ว let's go มาแต่ฟักอะ ยังไงล่ะเป็นไงล่ะ โอ้โหมันง่ายดายซะเหลือเกินแผนยุทธศาสตร์ของเรา จากนั้นแล้วก็กระดึบกระดึบ วิ่งเยาะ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  ดูซิดูซิมีอะไรให้เรา โดบ้าง ขอหน่อยครับ ว้าว ได้ยินเสียงคนยิงกันทางด้านนู้นด้วยนะทุกคน ตอนนี้เหลืออยู่สาม สามคนสุดท้าย น่าจะรวมผมด้วย โอเคเราปล่อยให้มันฆ่ากันตายดีป่ะ <laughs> ไม่ได้ไม่ได้ลูกผู้ชายเราต้องสู้ ตอนนี้ต้องออกตามหา ประชาธิปไตยดังว่าทุย ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว ต้องไปแบบระวังนะฮะตอนนี้เหลือสองฮะ เหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียว เหลือแค่ผมกับมันแล้ว อ๋อ ลุ้นว่ะลุ้นว่ะลุ้นว่ะถ้าเราเจอมันก่อนเราจะได้เปรียบ เดี๋ยวก่อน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  มันน่าจะอยู่ประมาณตรงอืม ทางนู้น ทางนู้นน่ะได้ยินเสียงมาจากทางนู้น อืมน่าจะมีการสู้กันเสร็จแล้วน่าจะ มันน่าจะวิ่งครับทุกคนแต่ไม่รู้ว่ามาทางไหน อืมฮึฮึ เอ๊ะ หืม อืมฮึ อืมฮึ นั่นไง อะไรแบบแบบว่าแล้วว่าอะไรแบบแบบอะไรแบบแบบ มาอย่างนี้ก็เสร็จพี่ดิเสร็จพี่ดิเสร็จพี่ดิ เสร็จเสร็จพี่ดิอีโซเก อีโซเกเราทำได้ทุกคนเราทำได้ โอ้โห เรานี่มันเฟี้ยวฟ้าว มะพร้าวเผาจริงๆเลย
We are number one.
วู้ฮู้ ฉลองฉลอง ฉลองชัยชนะหน่อย ลุ้นเยี่ยวเหนียว ลุ้นเยี่ยวเหนียววันนี้มันมากวันนี้มันมากทุกคน เป็นวันที่แบบ ใส่หมดปอก อีโซเก อีโซเก ยิงยิงยิงไปหมดอะ ยิงไปหมดแม็ก โอเคประกาศสักดาแล้วหน่อย เอาละครับทุกคนก็ หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอพักไว้เพียงเท่านี้กันก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ บ๊ายบายครับ ฝากกดไลค์ด้วยนะ กดแชร์ด้วย นะจ๊ะจุ๊บๆไปแล้ว